สวัสดีครับ จากร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับผม วันนี้เบียร์ก็พร้อมที่จะขายแล้วนะครับ นะฮะ วันนี้ก็โครงไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยครับ กรอบๆ เลยนะฮะ นี่ใหญ่เลย ใกล้ๆ เลยนะครับ โครงไก่ อันนี้น่องติดสะโพก
ใหญ่กว่าหน้าคนทอดเลย
หน้าเป็นไงกว่าเนี่ย
แม่นบ่
นี่เลย แล้วก็นี่ ปีกบน
ตายตาย
ปีกบนก็สดๆ เลยนะครับ นะฮะ วันนี้ เอาน่อง ได้ขายแล้วเนี่ย
ขายแล้ว
คือแหว่ง
ขายแล้วค่ะ
ได้ขายยังน่องเลย
สามหรือสี่แล้ว
สามน่อง
ประมาณนี้
นี่ ปีกก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้ มันคือแดดฮ้อนเนี่ยเนาะ เนาะ แดดนะครับ พร้อมขายวันนี้ อันนี้ไม่ต้องไว้เข้าไปก็ได้ เอาตัวสั่นให้ลูกค้าเนาะ ตัวขายตัวยาว
เทวดาเพิ่นเปิดไฟเด้มื้อนี้ เพิ่นเปิดไฟมันเลยฮ้อน เลยแดด
นี่ก็กำลังเร่งทอดอยู่ด้านหลังนะครับผมนะฮะ ไก่ทอดไหมครับ
หวานแท้
เฮ้ย หมดต้นเนอะ วันนี้มี
เจ้าก็เลี้ยงข่อยแล้ว
นี่ 40 บาท
ป้าย 25 ไปใส่
ป้ายมันหัก ลมพัด
คอหัก
เห็นไหมเนี่ย ป้ายอะไร
เห็นแล้ว
นี่ต่ำๆ เลย เพราะว่ามันตัวลมมันหักนะ เลยใส่ต่ำๆ เลยดีกว่านะครับผม พร้อมขาย พร้อมขาย เฮ้ย ลองเก็บต้นเด้อ
อย่าชนค่ะเถอะ โอ้ มันจะแสบเนาะ กรอบคักเลย
นี่ไง เป็นแซ่บมาก เตรียมขากล้องไว้ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดประมาณช่วงเย็นๆ นะครับ เพราะว่าวันนี้แดดร้อนมาก ค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้พี่เตี้ยก็น้ำไม่อาบนะครับเมื่อเช้า อาบปะ
อาบ ตัวมาอาบปานเจ้าหั่นเด้
อาบปะ เออ ลืมว่ะ ลืม ลืม เอาเหมือนมันผ่าออกด้วยมันเนี่ย
มันโกน พอดีแหละ
โอ้ ต่อขายแล้ว
ได้จักห่อแล้วคะข้าว
ข้าวหลายๆ ห่อเลย หลายๆ บาทแล้ว
โอ้ย จะแซ่บจ้ะวะ
อันนี้ 10 บาทจ้า
10 บาทบ่
จ้า
ขอฟรีได้บ่
ของฟรีไม่มีในโลก มีแต่ยาคนดีดอยไม่ได้ซื้อเลย
ขนาดเนี่ย สารถึงก็ยังกันซื้อมันบ่
เออ ร้อนมากเลยวันนี้ร้อน
โอเคนะ ที่จะมาซื้อถ้าก็มาซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมขายแล้วนะครับผมนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ
ขายดี
ร้านไก่ทอดของเราด้วยนะครับ ครับผม บ๊ายบาย